เข้ามาคุณพี่ค่ะเพิ่งจะเข้ามาวันนี้เลยนะคะ ตัวท็อปสุดสีบรอนซ์เงินคุณพี่เพิ่งมีเข้ามาหนึ่งคันนะคุณพี่ค่ะไม่ค่อยเข้ามามีน้อยมากเลยนะ คันนี้ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ตัวพรีเมียมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นสภาพสวยมากนะคะคุณพี่รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มีรถเข้าใหม่มานำเสนอคุณพี่รถหรูดีไซน์ผู้บริหารนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า นะ และเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้น สภาพสวยมากนะคะ สีบรอนซ์เงินไม่ค่อยมีเข้ามาเลยนะคุณพี่และเลขไมล์น้อยๆอย่างนี้ด้วยนะคะ ราคายังไม่มาค่ะคุณพี่เดี๋ยวหนูหาให้นะ ต้องรอเจ้านาย confirm มาก่อน แต่ว่ารถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะ ยังไม่ทำการปรับสภาพหรือล้างรถเลย หนูรีบมาอัปเดตให้คุณพี่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นของ rare item เลยดีกว่า เพราะไม่ค่อยเห็นนะคะคุณพี่ เดี๋ยวพาไปชมสภาพรถเลยนะคะ ได้อะไรมาบ้าง ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daytime คุณพี่เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดด้วยกันค่ะคุณพี่ขาตัวนี้จะมีเอ่อตัวเรดาร์ตรงที่โลโก้นะคะ แล้วก็เรดาร์ด้านหน้านะคะ กล่องด้านหน้าตรงหน้ากระจกอะค่ะคุณพี่ตรงนั้นนะคุณพี่นะตัวจับเส้นถนนตัวจับรถคันข้างหน้านะคะ Blind Spot Monitor มีมาให้ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนกรอบไฟเดิมแท้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะคุณพี่ได้ล้อแม็กเดิมนะคะของ Toyota เลยค่ะคุณพี่ตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางเป็น Bridgestone นะคะ แต่ถ้ายางอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเหมือนเสื่อมสภาพแล้วกางเต็นท์เปลี่ยนให้ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในนะคะ อันนี้ของเดิมนะคะ คุณพี่เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาด เราจะเห็นจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ค่ะ คุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมาซุ้มล้อด้านในนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยตำแหน่งตัวน็อตนะคะอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวเลย กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ และที่หนูบอกนะคะ มี Blind Spot Monitor นะคะ แจ้งเตือนจุดอับสายตานะคะ เวลารถด้านหลังเข้ามานะคะหรือเข้ามาใกล้ๆเรานะคะ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมไม่มีลอกล่อนค่ะคุณพี่สภาพสวยน่าใช้งานเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่มีการไขนะ คุณพี่เหลี่ยมคมกริบเลยนะคะ จุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่scuff plate ด้านข้าง มีมาให้ค่ะคุณพี่ขาของเดิม ป้ายมอกอยู่ครบเลยสีไม่มีการทำนะคุณพี่ ตัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะหรือขันไขซีลยางใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดเลยค่ะ คุณพี่สวยมากๆเลยนะคะพอหูประตูตรงนี้นะคะ คุณพี่อ่ะหนูให้ดูนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยไขนะ คุณพี่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้เห็นเลยนะ อันนี้ หูกระจกอ่าตรงบานประตูตรงนี้ตัว ซีเนี่ยยังอยู่เลยคุณพี่ของเดิมไม่มีการเปลี่ยน scuff plate ยังไม่เปิดเลยนี่เห็นไหมสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะคะ ตัวนี้มีม่านบังแดดนะคะ ด้านข้างให้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ม่านด้านหลังนะคะ เปิดแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ แบบออโต้นะคุณพี่เราตั้งค่าได้นะ ไฟด้านท้ายนะคะ ได้เป็นแบบ แอล อี ดี เซนเซอร์ถอยหลังมีให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันค่ะ คุณพี่สภาพสวยน่าใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเต้นให้ดูนะ อ่ะตรงนี้นี่ค่ะ ตรงรางน้ำฝนตรงนี้นะคะ คุณพี่ให้ดูเลยว่าไม่มีการเปลี่ยนมาแล้วค่ะก็ไม่เนี่ยซีลยางยังแน่น ๆอยู่เลยนะคะ คุณพี่ค่ะที่เก็บสัมภาระด้านในนะคะ คุณพี่โอ้โหจัดเต็มเลยนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะคะ อ่าปิดไว้นะ ตรงนี้นะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีมาให้ครบนะคะ พร้อมยางอะไหล่เดี๋ยวเต็นแขวนตรงนี้ไว้นะ ปึ๊บนี่นะคะโอ้โหยางอะไหล่ได้เป็นล้อแม็กค่ะ ดอกยางเนี่ยยังไม่เคยได้ใช้งานเลยค่ะ สภาพสวยน่าใช้งานมากนะคะ คุณพี่ คือคันนี้กริบมากถ้าล้างนะ คุณพี่จะแบบ สวยมากๆเลยนะคะ สารตัวรถด้านข้างตรงนี้นะคะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะ เส้นสายเชื่อมต่อยาวต่อกันเลยค่ะ คุณพี่ไม่มีรอยบุบถึงโครงสร้างหรือใด ๆ เลยนะคะม่านด้านหลังตรงนี้มีมาให้นะคะ คุณพี่แสงไฟนะคะ ตรงประตูทั้งสี่บานนะคะมีมาให้พร้อม ๆ เลยนะคะเหลี่ยมสารตัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะขันไขค่ะ คุณพี่ขานี่เห็นไหมที่บอกว่าเป็นหูอ่าที่บานประตูเดิมเขาจะมีโค้ดตรงนี้นะจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ และภายในค่ะ คุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะตึงๆฟูๆเบาะไม่มีช้ำเลย พี่ค่ะรถใหม่เจ็ดหมื่นสภาพกริบแน่นอนนะคะ นี่ที่พักแขนด้านหลังนะ ตรงนี้สามารถปรับเอนได้นะคะเนี่ยถ้าตัวท็อปจะมีนะคะ คุณพี่ปรับเบาะด้านหลังได้เบาะเป็น bucket seat ทั้งสี่ที่นั่งเลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำมีให้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ด้านข้างมีมาให้หยิบของจากด้านหลังก็ได้ด้วยนะคะ คุณพี่ตัวนี้สามารถควบคุมตัวระบบแอร์เครื่องเสียงนะคะ คุณพี่แล้วก็ม่านด้านหลังนะคะแอร์ด้านหลังมีมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตนะคะ ตรงนี้รับกำลังไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะคะสองจุดแบบ fast charge เลย พร้อมตกแต่งด้วยแสงไฟ ambient light ค่ะ คุณพี่ค่ะ เห็นไหมแสงสีฟ้าเวลาเต้นถ่ายตอนกลางคืนหนูชอบมากเพราะว่าเห็นภายในอ่ะคือชัดเจนมากเลยนะคะ คุณพี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ทางฝั่งด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ ทางประตูคนขับตรงนี้นะคะ เปิดกระจกแบบออโต้ทั้ง สี่ บานค่ะคุณพี่ มี Memory Seat นะคะเซตตำแหน่งเบาะได้ถึง สอง จุดด้วยกันค่ะคุณพี่ ประตูทางด้านนี้ทางคนขับนะคุณพี่เหลี่ยมสารตัวน็อตไม่มีการขันไขนะบานประตูนี่สาบีตรงนี้นะคะ คุณพี่จุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่scuff plate มีมาให้พร้อมๆ และเบาะที่นั่งด้านในนะคะ เป็น bucket seat เบาะตึงๆฟูๆเบาะปรับได้หลายทิศทางเลยเดินหน้าถอยหลังนะคะปรับยกขึ้นเอนได้แล้วก็มีตัวด้านหลังให้ด้วยค่ะ คุณพี่ พร้อมหลังคาสลูปนะคะ ตรงนี้ค่ะคุณพี่จัดเต็มมากนะคะ กุญแจได้สองดอกนะสำหรับคันนี้นี่นะ ให้ดูภายใน ตรงนี้นะคะ เปิดไฟสูงแบบออโต้ได้ ป้องกันการลื่นไถลเปิดฝาท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะคะเป็นแบบปุ่มกดนะคะ เก็บบัตรเครดิตนะคะ หรือเก็บเหรียญได้ด้วยนะคะ นี่พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction ไม่มีลอกล่อน มี cruise control มีเรดาร์ตรวจจับรถคันข้างหน้า ตรวจจับเส้นเลนถนนนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะพี่พวงมาลัยปรับแบบออโต้ตามสรีระคนขับนะ เราตั้งค่าได้นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงแบบ multifunction แบบนี้เลยนะคะ หน้าปัดหน้าจอนะคะ ตรงนี้เป็นดิจิตอลค่ะคุณพี่และเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ด หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ไมล์น้อยสุดๆไปเลยนะคะ ตรงนี้นี่เห็นไหมคะ มี navigator ให้ด้วยบอกแบตเตอรี่เครื่องยนต์ บอกการทำงานของเครื่องยนต์ได้ทั้งหมดค่ะคุณพี่ค่ะ แอร์แบบออโต้ปรับแยกส่วนกันได้เป็นแอร์แบบนาโนด้วยนะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากๆ หัวเกียร์นะคะ ไม่มีลอกร่อนนะคะ คุณพี่ แล้วก็ตัวนี้โหโหมดการขับขี่นี่เยอะแยะมากเลย เบรกมือมีมาให้ เบรกโฮมมีมาให้นะคะ สามารถปรับพัดลมแอร์ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ปรับได้เวลาเหมือนแบบไปเหงื่อออกด้าน เดินเหงื่อออกด้านนอกสามารถปรับได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มี wireless charger ชาร์จแบตโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องเสียบสายด้วยนะ ตัวท็อปจะมีค่ะคุณพี่ คอนโซลตรงกลางนะคะ ตกแต่งเป็นเหมือนลายแบบว่าไทเทเนียมนะคะ คุณพี่ แล้วตรงนี้นะคะ คุณพี่ แสงไฟ ambient light สีฟ้า โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นี่คู่มือมีมาให้พร้อมเลยนะคะ คุณพี่คะ จากศูนย์เลยนะ กระจกตัดแสงแบบออโต้ค่ะคุณพี่ นี่ กระจกสองหน้าตรงนี้เปิดมาก็มีไฟเหมือนกันนะปึ๊บ มีคะ อ่า เปิดเป็นหลังคาสลูปได้ด้วยนะคะ สวยกริบเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์พาไปชมตัวเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กริบเหมือนรอบคันไหม ไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ไฮบริดเครื่องแน่นๆเต็มๆเลยนะคะคุณพี่ นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวหนูอ่ะตัวตรวจสอบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะ ก่อนรับรถไปตรวจเช็คของเหลวให้ภายในทั้งหมดคุณพี่น้ำมันน้ำหล่อเย็นนี่ยังไม่ตกเกณฑ์เลยนะคะ คุณพี่ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขเลขเครื่องอยู่ครบตามเล่มที่คุณพี่จะได้เลยนะคะ โครงสร้างตัวเครื่องแบบแน่นๆเต็มๆพี่อยากให้ช่างมาดูอยากให้ใครมาตรวจสอบมาได้ และเราจะบอกว่าเรามีนะคะเหมือนแบบ คิว ซี เข้ามาตรวจสอบทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะ คุณพี่ค่ะ ตรวจสอบคุณภาพรถนะคะ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอน ไม่มีการชนถึงโครงสร้างตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนี่ครบมากเลยนะ ตัวโช้คของเดิมค่ะคุณพี่ของ Toyota นะคะ คุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ทางด้านซ้ายมือไม่มีรอยแกะหรือขันไขฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีการทำสีมาซีลยางใช้งานได้ตามปกติแผงกันความร้อนด้านหน้านะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยนะคุณพี่ให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตทางด้านขวามือนะคะนี่ค่ะไม่มีรอยแกะขันไขนะคุณพี่เห็นไหมคะ สภาพเดิมเลย อันนี้แสงอาจจะน้อยไปนิดนึง ถ้าคุณพี่ต้องการให้หนูส่งรูปเพิ่มเติมพี่บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะคุณพี่ให้ดูแบบเต็มๆนะคะ ใครที่กำลังตามหาสีนี้อยู่ตัวท็อปสุดนะ คุณพี่มาจัดได้เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ตัวพรีเมียมนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ราคาเดี๋ยวกางเต็นท์บอกเป็นขอเจ้านายให้นะคะ ถ้าสนใจถ้าสนใจนะติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปถัดไปจะอัปเดตรถอะไรรอชมได้เลย แต่บอกเลยว่าตอนนี้แคมรี่เข้ามาเยอะมาก ปีใหม่ไมล์น้อยมีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเต็นท์จะส่งให้ดูนะ วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย